น้องเฟิร์ส น้องโฟนะเล่นเป็นภานุวัฒน์แทนน้องแนทครับ เราดูน้องน้องโฟเล่นครับ
กราบกรานท่านผู้ชม ที่นิยมชมศิลป์ไทย จดจำในน้ำใจ ขอวอนไว้ด้วยใจ ศรัทธา
หนุ่มจากเมืองเพชร วันนี้มารับใช้พี่น้องชาวบางน้ำเปรี้ยว
บอกเขาด้วยว่าตอนนี้เราแสดงแบบย้อนยุค คนดูกันลิเก นั่งใกล้ชิดกันเลย
ฝากสำเนียงเสียงสนองรำร้องต้องรีลา หนุ่มเมืองน้ำตาลแม่ หวานตาโฟเหนือฟ้า มากราบแฟนแฟน
ดูพระเอกตัวน้อยเขาเรารำไปก่อนนะ
จะส่งกำลังใจเป็นมาลัยเพื่อเป็นรางวัลขอเชิญได้ครับ
ขอนายนะ จงปราณีรับหน้าที่มาเล่นแทน ออกมา มาดแมนกับแฟนแฟนบ้านบารมี
วันนี้โฟนเหวอฟ้าสมบาทการแสดงเป็น ราชบุตรภานุวัฒน์ นั่งตรงกลางเลย
อ่าเนี่ยเป็นเรื่องบ้างครับน้องโฟแสดงน้องแนทนะองค์ภานุวัฒน์ ส่วนน้องแนทจะไปเล่นบทอื่นนะครับ น้องโฟนะมาเล่นแทนน้องแนทลำตัวกัน
องค์ภานุวัฒน์ เปรียบอัศวิน บุตรของ ผู้มี นานมา สายเลือดราชา อินทราชา สูงส่งวงศา ศักดิ์ศรี แน่แนว แกล้วกล้า รอบิดากำกับแล้วจะ ยกทัพ ทันที ยง
ดัง
สิบนิ้ว
ตกใจนึกว่าไม่ดัง
น้อยน้อย กราบนายนะ
สงสัยจะกินน้ำค้างไปเยอะ
หนูขอวันทา ตามท่าน ช่วยส่งเสริมโปรดสงสาร ช่วยผลักดัน หนูด้วย พระเอกตัวน้อย บ้านบารมี ขอให้ เอฟ ซี ร่ำรวย
นี่แหละครับศิลปินดาวรุ่งดวงใหม่ ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระองค์ท่าน
ไม่ร้องเหรอ
โอ้ยออกมากับลุงฟ้าทีไรก็ไม่เคยได้ร้องสักที
ขอบคุณพี่กุ้งด้วยนะครับ
มี พระองค์พระเจ้าค่ะ
ด้วยยามนี้ ข้าพเจ้าภานุวัฒน์ รอคำสั่งจากพระบิดาอินทราชาให้พักกองข้าอยู่ณ
เป็นเวลาเดียวกับที่อินทราชามาถึงราชบุตร
สถานที่นี้
อ้าวพระองค์ท่านมาพอดี
ภานุวัฒน์
พระบิดา
พระหลวงลูกพ่อ บัดนี้ทัพหลวงแตกพ่ายอุเดนทรไม่ได้ตรงการแผ่นดินเรากำลังฉุดกระชากลากตัวมารดาของเจ้ากลับสู่ทานตะเวทแล้วลูก
งั้นอย่ารอช้าไปช่วยพระมารดากันพุทธเจ้าค่ะ
ไปเถอะลูก
อ้าวเฮ้ ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้
โอ้ยอุ้มเป็นเพื่อนเลยมึง
ปล่อยมันฉันเถอะ
เฮ้ยจับตัวไว้อย่าให้อินทรนาถหลุดมือกูไม่ได้แบบเดี๋ยวนี้จับไว้
เจ้าพี่
เออ
พานุวัฒน์
ไอ้พานุวัฒน์ ถ้ามึงอยากได้พระมารดามึงก็มาชิงเอา
ชะ
งั้นก็อย่ารอช้า ไอ้กุเรนทรกูจะชิงพระมารดากลับมาให้ได้
อ้า
เจ้าพี่
วเฮ้ อุเดนทรจึงนำตัวอินทรานาถ
พานุวัฒน์
เฮ้ยถอยไป
ไป ประกัน
อย่าขยับ พระมารดามันคือความงามที่สุดที่กูเคยได้พบผ่าน
เจ้าพี่
ฟังกูให้ดีนะถ้าชาตินี้กูไม่ได้นางไว้ครอบครองชายใดในชาตินี้ก็ต้องไม่ได้นางเช่นเดียวกันกับกู
เฮ้ย พระมารดา
นี่คือความหฤโหดของอุเรนทร โศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ของแผ่นดิน
อ๋อ พานุวัฒน์
พระเจ้าค่ะพระมารดา
ฟังแม่ไว้นะลูก
ขอบคุณที่รับชมนะครับ
เสียห้องดวงใจ